วันนี้ยายพินเอง วันนี้ช่วงนี้เราไปไหนกันไม่ได้เนาะสั่งทุเรียนมากินทุเรียนจากใต้จ้ะ โลละเก้าสิบบาทสั่งเมื่อวันไหนนะลูกชายยายพินสั่งให้มาอะ โลละร้อยสั่งเมื่อวันไหนนะ
วันพฤหัสจ้ะ
สั่งมาเมื่อวันพฤหัสของมาถึงวันนี้ โลละร้อย ลูกกลมทรงสวยได้จังเลย สั่งพันหมอนทองแต่มันใช่หมอนทองหรือเปล่าไม่รู้นะยายพินดูไม่เป็นหรอกเนาะไม่เก่งเรื่องทุเรียน แต่กลมบ่องทุกลูกเลย รับรองทุเรียนแท้แต่หนามแหลมทุกลูกเลยเนี่ยไม่ใช่ขนุนเลยจริง ทรงดีมากสวยมากมาเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู เดี๋ยวกินลูกนี้ก่อนเนาะ ลูกนี้มันแตกจ้ะใส่จะแก่มาก สุกเลยไม่งอมแน่เลยเนี่ยดูท่าแล้วมา สมัยนี้ง่ายนะเพียงแค่ปลายนิ้วจิ้มก็ได้กินแล้ว ไม่ต้องออกไปตลาด ของเขาไม่ได้งอมนะเนี่ย ห่ามๆก็มีจ้ะ วู้ โอ้โดดเลย แน่หนึ่งลูกยวง งอมมันเนี่ยลูกเนี้ย ชิมก่อน เฮ้ยลูกนี้งอมชิมได้อร่อยไหม ใช้ได้ลูกใหญ่เม็ดเยอะ อร่อยอยู่ อืม มา ลองลูกนี้นะ ว่ามันงอมไหม อร่อยหวานอยู่หวานชื่นใจ หอมดิจังเลยกลิ่นกุ๊บเลยนี่ กิโลละร้อยบาทเอง อืม เนื้อเยอะเปลือกบางเจี๊ยบเลย ยายพินกินไปอันหนึ่งแล้วนะเนี่ย ทั้งหมดสามลูกเนี้ยมันแค่สี่กิโลสี่ร้อยจากค่าส่งเท่าไหร่นะ
ก็สองร้อยหนึ่งจ้ะ
ค่าส่งร้อยหนึ่งห้าร้อยบาทได้สี่ลูกโอ้ถือว่าเยอะอยู่นะเนี่ย ฮะ สามลูกอะ รวมทั้งค่าส่งค่าอะไรก็แค่ห้าร้อยบาทเอง ก็เคาะก่อน ลูกนี้ก็สุกเนี่ยปุ๊กปุ๊กปุ๊ก ลูกนี้ก็สุก สุกทุกลูกแหละ มันเลยสุกแล้วจ้ะเพราะว่าวันอาทิตย์ละ แต่อร่อยมาก ชิมได้ชิมได้
บัง
มีดมันไม่คม ผ่าแบบแตงโมเลยผ่าครึ่งเลยไง กินทุเรียนให้เขาผ่าให้มันไม่อร่อยหรอกต้องผ่าเองมันถึงจะโดนใจ อืมอันนี้กำลังกินเลย นี่นะ นี่พอดีสวยจังไหม งอมไปนิดนึง เราต้องบอกเขาเอาดิบๆอะ เราไม่ได้บอกเขาไง สุกไปนิดนึงแต่ไม่ถึงก็งอมเลยหรอก ฮะ เออ สมัยนี้อยากปลูกต้นไม้ก็สั่ง อยากกินทุเรียนก็สั่งมันง่ายจริงๆ
อื้อหือ
เนื้อดีนะเนี่ย อ้าวนี่ไม่มีเนื้อหลอก หลอก
งอมไปหน่อย
งอมไปหน่อยงอมไปหน่อย ถ้าถึงเมื่อวานนี้กำลังกินเนาะ เราต้องไปกินเองที่สวน ถามว่าแก่ไหมแก่นะทุเรียนเขาเนี่ย ไปกินแล้ว งั้นยายพินก็ขอกินทุเรียนอยู่ก่อนนะจ๊ะ ขอจบคลิปแค่คลิปนี้แค่นี้ก่อนจะกินทุเรียนแล้วจ้ะหวัดดีจ้ะ เนี่ยวิธีการกินทุเรียนให้อร่อยนะนี่คือไอติมกะทิ ไอติมโบราณอ่ะจ้ะไอติมกะทิสดอ่ะ แล้วเราก็เอามากินกับทุเรียน ทุเรียนจ้ะ ต้องทุเรียนเยอะๆไอติมน้อยๆยิ่งถ้ามีข้าวเหนียวอีกนะ สุดยอด สุดฟิน นี่แหละไอติมทุเรียนจริงๆจ้ะไม่ใช่ไอติมกลิ่นทุเรียน โอเค